ช่วง Yamaha Road to the World Class สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha ในช่วงปิดฤดูกาล MotoGP หรือช่วงพักครึ่งซีซั่น นักบิดทางเรียบระดับโลก ล้วนมีโปรแกรมฝึกซ้อมทางฝุ่นกันแทบทั้งสิ้น ขณะที่หลักสูตร Yamaha วี อาร์ สี่สิบหก Master Camp ก็มีการให้นักบิดได้ขี่รถในทางวิบากเช่นเดียวกัน เหมือนกับทัพนักบิด Yamaha Thailand Racing Team ที่ใช้การฝึกซ้อมทางฝุ่นบน flat track เป็นการเตรียมความพร้อม เหตุใดนักบิดทางเรียบถึงต้องฝึกซ้อมในทางฝุ่น โค้ชตั้น เดชาไกรศาสตร์ จะมาให้คำตอบกับเราในช่วง Yamaha Road to the World Class
ก็สำหรับจริงๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝุ่นหรือทางเรียบเนี่ยเทคนิคในการควบคุมรถหรือว่าอาการของรถมันจะใกล้เคียงกันแต่ว่าทางเรียบนะครับถ้าเกิดทางเรียบเนี่ยถ้าเราอยากให้รถมันมีอาการเยอะๆจำเป็นที่จะต้องให้นักแข่งควบคุมหรือ control มันเยอะๆเนี่ยจะต้องใช้ความเร็วค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นนะครับ basic หรือว่าความปลอดภัยต่างๆในการฝึกเนี่ยควรจะฝึกจากทางฝุ่นนะครับเพราะว่าเราจะใช้นำ basic ที่ใช้จากทางฝุ่นเนี่ยไปใช้ในทางเรียบตรงนี้เองเนี่ยเชื่อว่านักแข่งทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าการขับขี่ทางฝุ่นเนี่ยนักแข่งทางเรียบก็จำเป็นที่จะต้องฝึกเหมือนกันเรามีต้นแบบอย่าง Yamaha วี อาร์ สี่สิบหก Master Camp ที่มีการขับขี่ทั้งทางฝุ่นทั้งทางเรียบนะครับในการ training ต่างๆตรงนี้เราก็ได้สนามนวภพเนี่ยเป็นการจำลองนะครับสนาม flat track ที่แรกของเมืองไทยด้วยนะครับเราเองก็ได้มีโอกาสนะครับมาซ้อมที่นี่หลายครั้งแล้วสำหรับผมเองค่อนข้างเป็นประโยชน์นะครับสำหรับนักแข่งทางเรียบค่อนข้างเยอะเพราะว่านักแข่งเองเนี่ยสามารถได้ใช้ทักษะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเบรกสไลด์หรือว่าการ control รถในการออกจากโค้งต่างๆการใช้คันเร่งต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างละเอียดนะครับเพราะว่า track ที่มีความลื่นจะทำให้นักแข่งเนี่ยสามารถนะครับฝึกการใช้คันเร่งได้ดีนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น เทคนิคการฝึกซ้อมนะครับที่ใกล้เคียงระดับโลกนะครับตรงนี้ผมเองก็พยายามทำให้นักแข่งของเราก้าวไปเป็นนักแข่งระดับโลกให้ได้ภายในอนาคตข้างหน้านี้ครับ